การผสมผสานวิธีการในการจัดการปัญหาความขัดแย้งในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยจึงไม่ใช่อาศัยระบบรัฐสภาและตัวแทนอย่างเดียว อาจจะต้องอาศัยการเปิดพื้นที่ให้กับผู้มีส่วนได้เสียได้แสดงความเห็นทางตรงให้มากขึ้น ผมคิดว่าการแก้รัฐธรรมนูญเป็นทางออกนะครับ เป็นทางออกที่ถูกต้องด้วยในระบบ ก็คือการเขียนกติกาที่ทุกคนยอมรับ การออกแบบรัฐธรรมนูญมีความสำคัญมากว่ามันจะทำให้การเดินต่อของประชาธิปไตยไทยเนี่ยมันเดินอย่างราบรื่น หรือจะกลับไปวังวนปัญหาแบบเดิมอีก
วิเคราะห์ไฮไลท์ประชาธิปไตยไทยปี 63 กับการชุมนุมของกลุ่มต่างๆ การแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 60 จะเป็นทางออกให้กับประเทศไทยได้จริงหรือไม่ เส้นทางประชาธิปไตยไทยนับจากนี้จะเดินหน้าต่อในทิศทางใด ร่วมไขคำตอบ Unlock กับศาสตราจารย์วุฒิสาร ตันไชย เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า ใน The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัว